แกะกล่องพรีวิวกับสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มงบไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับเจ้าตัว Benco V เก้าสิบ Plus กับสเปคให้มาบอกเลยว่ามันคุ้มจริงครับ แรม สี่ จิก บวกเพิ่มแรมพัดอีก สี่ จิก รวมเป็น แปด จิก กับรอม หกสิบสี่ จิกครับ ถือว่าให้มาเพียงพอคุ้มค่ามากกับงบไม่เกิน สามพัน ครับ ในส่วนผมสเปคก็คือใช้ตัว ซี พี ยู ผม Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ด้วย แบต ห้าพัน หน้าจอครับผมแบบตัว เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกจุดห้าหก นิ้ว เอช ดี Plus ตัวนี้รองรับ Fast Charge สิบแปด วัตต์ด้วยครับผม กล้องหลังครับผมตัวนี้ สิบสาม ล้าน มี เอ ไอ กล้องหน้า แปด ล้านนะผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริง แล้วก็มี Smart Window ในการแจ้งเตือนบริเวณแบบ pop-up ข้างบนของหน้าจอครับ ถือว่าดีมากสำหรับตัวนี้ เป็นสมาร์ทโฟนที่ rate ราคาไม่เกิน สามพัน บาท บอกเลยว่าเราไม่ต้องจ่ายแบบสมาร์ทโฟนแพงที่ราคาเกิน สามพัน ที่สเปคตัวนี้บอกเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็รองรับผมตัวนี้ในการชาร์จคือ สิบแปด วัตต์ เราชาร์จแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่ามันสุดจริงสำหรับตัวนี้ครับในการใช้งานครับ มาดูว่าตัวนี้ภายในกล่องมีอะไรบ้างครับ พี่ขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกล่องครับผม ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ของภายนอกกล่องก็ถือว่า Benco ทำการบ้านมาดีครับผมนี่ครับ แบบนี้เลย ครับ ก็หน้ากล่องก็เขียนว่า Benco V เก้าสิบ Plus นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ลอกเลยครับผม ครับ มันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม เฮ้ย ดีจังเลย ตรงลอกอะ นี่ ครับ อุปกรณ์ในกล่องครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์มีเคสครับ โห แถมเคสเป็นเคสใสให้เราด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฟิล์มครับผมตัวนี้นะครับผมให้เราหนึ่งแผ่นนะครับ นี่ครับ สามารถนำไปติดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเข็มจิ้มซิม นี่ หนึ่งอัน แล้วก็มีนะครับ มีหัวชาร์จให้เราครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหัวชาร์จที่ขนาด สิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จครับ ให้เราเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ อุปกรณ์ก็ภายในกล่องก็มีให้เราครบแล้วครับผมตัวนี้นะ ถือว่าโอเคครับผมสับพีนะ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ นี่ขอปิดก่อน ครับ มาดูว่า ตัวเครื่องเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ หูดีไซน์ฝาหลังด้านหลังอ่ะ เฮ้ย สัมผัสแรก feeling มันดีอ่ะ ดีไซน์สวยงามมากเลยครับผม อันนี้ก็จะบอกว่าสเปคนะผมของตัวเครื่องเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ Benco V เก้าสิบ Plus นะ Unisoc ที หกศูนย์หก แรม สี่ จิก บวกเพิ่ม สี่ จิก กับรอม หกสิบสี่ จิกนะผม หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ refresh ในการทัชนะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว เอช ดี Plus แบต ห้าพัน กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน แล้วก็ fast charge ตัวนี้ครับผม สิบแปด วัตต์ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามมากเลยครับ ขอชื่นชมในการดีไซน์ครับผม บอกเลยว่าดีไซน์ก็ถือว่าพีให้ดีไซน์ด้านหลังแบบสวยงามจริงแบบมีไฟแฟลชด้วยครับ ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวมากอะโหดีไซน์สวยจริง อันนี้ไม่อวยเลยครับผม รู้สึกว่าดีไซน์มันมีความสวยงามมากครับ อันนี้ครับผมตำแหน่งกล้องแล้วก็ก็จะมีครับผม เอ ไอ ของตัวกล้องอีกหนึ่งตัวครับผม บอกเลยว่ากล้องสวยจริงแล้วก็มีปุ่มผมสแกนในมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power โหราคาเรทแบบไม่เกิน สามพัน ให้มาได้ขนาดนี้ถือว่าสวยสดงดงามครับ นี่ อันนี้คือช่องใส่ซิมนะครับ เราก็เอาตรงนี้ออกได้ครับปึ๊บนี่ครับ คือดีมากครับใส่ได้สองซิมรับคลื่น สี่จี แล้วก็ใส่ micro SD card ให้ผมเพิ่มได้ ซึ่งเป็นสามสล็อตครับ บอกเลยว่าสุดจริง โห ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลย Benco ทำผลงานในปีนี้ ในปี สองพันสี่ ถือว่าดีมากครับ พี่ก็ลองเอาครับผม นี่ครับ ครับ ส่วนตัวฟิล์มครับ เราสามารถรับผมตัวฟิล์ม เราสามารถติดได้ครับผม ก็คือในกล่องแถมมาให้ผม แต่ตรงนี้ผมพีไม่ได้ติดนะ แต่อันนี้คือเขาแถมมากล่องให้เราติดได้ ใครสามารถติดได้ครับผมไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ซึ่ง Benco ดีมากเลยอ่ะ สุดยอดครับ มาดูว่าในการใส่เคสเป็นไงบ้างเนาะ แต่ body ตัวเครื่องนี้คือสวยจริงครับ มีรูหูฟัง สามจุดห้า ด้วย มีพอร์ต Type C ให้เราครบเลยครับ นี่ เวลาใส่เคสนะครับ สวยงามครับ โห เป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่ามันมีความสวยงามมาก โอ้ใส่เคสก็ยังสวยงามครับ คือเอาตรงนั้นมีความสวยงามมาก โห สวยจริง นี่ครับ ชอบอ่ะ เล่นแสงครับ เวลาแบบโดนแสงครับ มันมีความสวยงามจริงนะ เอาตรงนะ คือกินขาดครับ ประทับใจมากเลยอ่ะ สัมผัสแรกรู้สึกว่าประทับใจมากกับตัว body ของตัวเครื่อง และการดีไซน์บริเวณขอบครับ มันเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวมากเลยครับ คือน้ำหนักมันพอดีมือมากเลยอ่ะ โห สุดยอด พี่ขอเปิดเครื่องเลยนะครับ หลังจากที่พี่ set up ตัวเครื่องผมแล้วก็ไปถ่ายรูปมาให้ดูว่า เฮ้ย มันเป็นไงบ้างกับ skin tone ของตัวกล้องที่ให้มา บอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้ สิบสาม ล้าน คุณภาพคือดีพอตัว เกินคุ้มกับงบไม่เกิน สามพัน บาท บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ กล้องหน้า แปด ล้าน พี่ขอชื่นชมเลยว่าตัวกล้องของ Benco เมนูในการใช้งาน คือมันใช้งานง่ายผมแล้วก็การกดสกรีนของหน้าจอรู้สึกว่าในการกดในการแตะของหน้าจอมันดีจริงครับ ฟังก์ชันในการถ่ายรูปก็จะมีครับผมด้วยตนเองนะครับ แนวตั้ง แนวตั้งคือการทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอครับ บอกเลยว่ามันดีจริง พี่ชอบมาก หน้าชัดหลังเบลอคือคุณสมบัติในการใช้งานคือมันเพียงพอมาก ปรับค่า F ได้ผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก ปรับค่า F ได้สูงสุดก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ก็อัตโนมัติครับ ก็คือใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลของรูปภาพ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำงานได้อย่างดีมาก สำหรับวิดีโอผมที่พี่ไปถ่ายมาก็คือถ่ายสูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ถือว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ แล้วก็อื่นๆครับพวกพาโนรามาแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆครับ กลางคืนก็มีครับ ซึ่งฟังก์ชันมันเพียงพอในการใช้งานมากครับ อันนี้ครับผมรูปภาพที่พี่ไปถ่ายมาครับ ถือว่ารูปภาพใช้ได้นะ เอาตรงว่าสีสันและก็ skin tone ของรูปภาพที่พี่ไปถ่ายมาครับ มันมีความแบบถ่ายง่าย แล้วก็รูปภาพมันจะออกแนวสมจริงนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้แหละ ขนาดแสงยังแบบไม่เพียงพอ แต่ฟังก์ชันของตัวกล้องดึงแสงออกมาได้อย่างเพียงพอมากครับ skin tone ของรูปภาพรู้สึกว่ามันดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ เห็นไหมว่าสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินครับ ตัวในการทำเฉดสีถือว่าดีจริง อันนี้ขอชื่นชมของรูปภาพครับ เห็นไหมว่ามันเป็นรูปภาพที่ดูแล้วสบายตา มันออกแนวสมจริงครับ นี่สวยงามครับ อันนี้วิดีโอพี่พีไปถ่ายมานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
กล้องหลังนะผม หนึ่งพันแปดสิบ พี
ถือว่าสำหรับพีมันเพียงพอในการใช้งาน เทียบกับมือถือเรทเดียวกัน พี่ว่าตัวนี้ทำผลงานได้ดีมากเลยครับ อันนี้กล้องหน้าครับ พี่ชอบกล้องหน้ามาก
สอบในการบันทึกกล้องหน้าหนึ่งพันแปดสิบพี
แล้วเสียงไมค์ผมดูดเสียงดีมาก
สามสิบ เฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสียงจากไมค์ built-in ของตัวเครื่องเลยนะครับ
เห็นไหมว่า
สอบใน
skin tone ของหน้าจอ แล้วก็ skin tone ของตัวเครื่องครับ มันแสดงผลของการถ่ายรูปออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้พีขอชื่นชมเลยว่าในการถ่ายรูปถือว่าตัว Benco V เก้าสิบ Plus ทำผลงานในเรื่องการถ่ายรูปถือว่าดีมาก อันนี้ชื่นชมจากใจเลยว่ากล้องหน้าคือดีมากครับ ไม่อวยครับ กล้องหน้าคือดีจริงครับ อันนี้พีไปสัมผัสมาครับ เห็นไหมอันนี้พีไปถ่ายมาจริงๆครับ รู้สึกว่ากล้องหน้ากล้องหลังสพีถือว่าเพียงพอมากครับ เกินคุ้มกับงบไม่เกิน สามพัน บาท confirm เลยคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับ เห็นไหมว่า skin tone ของตัวกล้องบอกเลยว่า work มากครับ นี่ ฟังก์ชันในการใช้งานกล้องก็ครบครันครับ กล้องหน้าหลังสพีถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับสำหรับผมฟังก์ชันที่พีชอบอีกก็คือฟังก์ชันในการแจ้งเตือนผมบริเวณหน้าจอเรียกว่า Smart Window เนาะนะครับผมมันจะ pop up ขึ้นมาเวลาเราชาร์จแบตหรือว่าเวลาเราใช้งานครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดยอดมากสำหรับตัว Smart Window ครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่พีชอบจริงครับ เอาไว้ในขณะที่เราชาร์จแบตหรือว่าการปลดล็อกหน้าจอครับ หรือว่าการปลดล็อกใบหน้า หรือว่าขณะมีการสนทนาครับ มันจะมีการป๊อปขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ เช่นพีผมชาร์จแบตใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บ นะครับ คือมันเป็น Smart Window ที่ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็สวยงามมากครับ โคตรเท่ครับ บอกเลยว่าเท่มาก นี่ครับปึ๊บ สวยครับ ชอบอันนี้พีชอบมากฟังก์ชันของ Smart Window ครับ แล้วก็ผมสามารถปลดล็อกใบหน้ามันจะป๊อปขึ้นมา ผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ พี่ผมจะทำการตั้งค่าในการปลดล็อกครับผม โดยการสแกนนิ้วมือให้ดูว่า เฮ้ย สแกนนิ้วมือมันติดง่ายไหมครับ นี่ครับ พี่จะเข้าไปที่ลายนิ้วมือนะครับนี่ครับ ปลดล็อกรหัส เพิ่มลายนิ้วมือครับนี่ครับ บริเวณด้านข้างผมเราก็สามารถแตะในการเพิ่มได้ครับผม ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานก็ง่ายครับ นี่ครับ แล้วก็แตะไปเรื่อยๆแล้วผม ปึ๊บแบบนี้ อันนี้พีให้ดูแล้วผมในการปลดล็อกนี่ครับ ง่ายครับ เสร็จสิ้น แล้วก็ผมเราก็สามารถผมนี่ครับปลดล็อกได้เลย ซึ่งง่ายมากในการใช้งานครับ ซึ่งมองตรงนะ พีใช้งานมา สาม สี่ ในการปลดล็อกก็ง่ายมากครับผมในการใช้งาน ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานของตัวพีนะครับ นี่ ซึ่งบอกเลยว่าพี่รู้สึกว่า feeling ในการ touch ของหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มัน touch screen ของหน้าจอได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับผมในการอัตรา refresh rate ในการ touch ครับ พี่ปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเลยนะครับ มัน touch แล้วมัน feeling ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า touch screen หน้าจอยืนยันเลยว่ากับงบ rate ที่พี่ไปสัมผัสมาไม่เกิน สามพัน พี่ว่าตัวนี้ touch screen หน้าจอมันมีความลื่นไหลที่ลงตัวมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันดีจริงครับผมในการ touch screen หน้าจอสุดยอด อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันสุดยอดมากในการ touch screen หน้าจอครับ มันมีความลื่นไหลอ่ะ เฮ้ย มันมีความจริง นี่ครับ ซึ่งพีใช้ฟังก์ชันมาถือว่าเพียงพอครับนี่ครับ แล้วก็พีผมทำการปลดล็อกใช่ไหม แบบนี้ปุ๊บครับ คือเร็วนะครับ นี่เราแตะผมนิ้วนึงนี่ครับ แตะเข้าไปปุ๊บ มันก็ใช้งานได้เพียงพอ แล้วก็มีสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างสพีถือว่ามันเพียงพอมากครับ มาดูว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างสำหรับลำโพงครับ ลำโพงหนึ่งตัวนะผมสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับ เสียง ดังดีนะ
You can still go, even when there's no hope, you can still go.
ดู
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
สำหรับพีครับผมลำโพงถือว่าคุณภาพดีพอตัวเลยในการใช้งานสำหรับพีครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ลำโพงใช้ได้ครับผมสำหรับพีนะสำหรับสีสันของหน้าจอผมวิดีโอก็สามารถเปิดได้คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับนี่สำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอครับ และสีสันของหน้าจอแสดงผลออกมาบอกเลยว่าสวยสดงดงาม สีสวยจริง เป็นสมาร์ทโฟนที่รู้สึกว่าสีของหน้าจออ่ะมัน touch screen อะไรต่างๆ ง่าย แล้วมัน feeling ในการกดพี่บอกเลยว่า the best มาก กดใช้งานคือง่ายมากครับ the best จริง อันนี้ขอชื่นชมเลยนี่ครับเจอ เอส พี แล้วพี่ชอบนะ เวลาสัมผัสของหน้าจอ feeling มันดีมากครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ feeling ในการ touch ของหน้าจอคือดีพอตัวแหละ ดีมาก touch screen ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมผมสำหรับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอผมบอกเลยว่าตัว Benco กับงบไม่เกิน สามพัน บาท มีฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอด้วยผม ก็คือแบ่งได้สองหน้าจอ ซึ่งในการแบ่งถือว่าดีมากครับ เช่นพีทำการแบ่งใช่ไหมนี่ครับ แบ่งเป็น smart ตัวที่เอาไว้กดแป้นพิมพ์ในการโทรเข้าโทรออกครับ ก็ถือว่าดีพอตัวครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่า work มาก แบ่งหน้าจอได้สองหน้าจอครับ สุดยอดมาก อันนี้เจ๋งจริงขอชื่นชมเลยว่า Benco ในปีนี้ทำซอฟต์แวร์ในการแบ่งหน้าจอกับงบไม่เกิน สามพัน บาท ถือว่าสุดยอดครับ สำหรับตัวผม Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกมครับ อาร์ วี หูลื่นมาก แล้วลำโพงบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมาก ดูดู คือลำโพงแบบเสียงโคตรดีบอกเลย แล้วแบบเฮ้ยทัชหน้าจอดีมาก หูหูสี่สิบเก้าได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับจริงอ่ะ ซี พี ยู นี้อ่ะถ้าได้เกินแบบประมาณแบบสามสิบห้าขึ้นอ่ะถือว่าสุดยอดมากเลย สุดยอด ตอนนี้พี่เล่นมาประมาณ สิบ นาทีลดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแบตถือว่าอึดครับผมตัวนี้ ลื่นมาก ปรับ หกสิบ เฟรมได้แต่พี่แนะนำว่าให้ปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอในการใช้งานครับ กับ Genshin Impact เล่นได้บอกเลยว่าเล่นได้เจ๋งจริงอันนี้ พี่ปรับตรงคำว่า default คือต่ำๆครับ เพียงพอมากในการใช้งานครับ พับ จี Mobile ได้อย่างสบายหายห่วงครับ ปรับเป็นตัวสมดุลถือว่าเพียงพอครับ Free Fire Map สำหรับพีถือว่าปรับ กลางๆ สูงๆ ถือว่าเพียงพอครับ เป็นมือถือที่เล่นเกมสำหรับพีกับงบไม่เกิน สามพัน บาท ถือว่าคุณภาพที่ให้มาเกินคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มจริงครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่พี่ใช้งานมาครับ TikTok Facebook ไอ จี Twitter นี้บอกเลยว่ามันมีความลื่นไหลของตัวเครื่องที่แบบดูครับ ดูครับ คือ touch screen ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมของหน้าจอในการ touch เลย รู้สึกว่ามัน touch แล้วเพียงพอมากครับ TikTok เนี้ยก็ถือว่าเพียงพอสำหรับพีครับสำหรับใครหามือถือที่ touch screen ดีๆแล้วเลยก็หน้าจอในการใช้งาน feeling เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น ไลน์ แล้วก็การแจ้งเตือนที่ดี พี่ว่าตัวนี้มันเหมาะสมเกินคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับที่ไปสัมผัสมา แล้วก็ body ของตัวเครื่องมันมีความสวยงาม แล้วการจับมันจับถนัดมือพีดีมากครับ เป็นมือถือที่ครบจบคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดกับโปรโมชั่นล่าสุดของ benco V เก้าสิบ Plus นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ